ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ก็โควิดยาวๆนะครับ เริ่มล็อกดาวน์กรุงเทพมหานคร กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็คิดว่าคงจะยาวไปอีกนานนะ แล้วก็ด้วยการเรียกร้องของแม่บ้านแล้วก็อาม่านะครับ อยากได้เครื่องนวดพกพาแล้วก็จับถนัดมือแบบง่ายๆ ถือสะดวกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีเยอะแยะนะครับ ตามรอบข้างนี้เลย แล้วก็เครื่องนู้นด้วยนะครับ พยายามหาในเว็บซื้อขายออนไลน์ก็ยี่ห้อเดิมครับ ที่เคยรีวิวเครื่องนวดเท้าไปแล้ว ยี่ห้อ breo Acupoint Mini นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะ ในเวลานี้จริงๆก็มีหลายยี่ห้อ แต่ ไอ ที ประจำบ้านโอเคกับยี่ห้อนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็บอกไว้ก่อนว่าผมเองใช้แบบนี้ที่เป็นนวดมือมาก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนนวดก็ ใส่แรงไปเถอะครับ แบบนี้คือต้องกดต้องย้ำนะครับ ต้องใช้มุมให้ถูกต้องนะ มีหลายมุมนะครับ แบบนี้ก็ได้ กดแบบนี้ก็ได้ นวดเองก็ได้นะครับ แบบนี้ก็เป็นแบบหนึ่งที่ใช้มานาน แบบนี้ก็ ยังดีดีกว่าใช้นิ้วนะ แล้วก็แบบนี้นวดตัวเองนะครับ จิกเข้าไป ปลายแหลมสองด้าน ระยะสั้น ระยะกว้างนะครับ แบบนี้นะ แบบหนึ่ง แล้วก็ที่ผมเคยมีนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องนวดอีกแบบหนึ่ง ขาดแล้วนะครับ นี่อย่างที่เห็นเนี่ยใช้แป๊บเดียวนะ ไม่ไหวละ และอีกอย่างหนึ่งก็พกพาไม่สะดวกนะครับ ก็เลยสุดท้ายจบที่ บรีโอ ด้วยข้อมูลที่อยู่บนหน้าเว็บค่อนข้างละเอียดเหมือนเครื่องนวดเท้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่าประสบการณ์ให้ฟัง ผมใช้งานมาประมาณ สอง วีคละนะครับ ก็เลยถือโอกาสที่จะเอามารีวิวไว้ในช่อง YouTube เผื่อใครค้นหามาเจอจะได้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจเลือกนะครับ ที่ผม ชอบในยี่ห้อนี้ก็คือ ลักษณะการออกแบบเขาค่อนข้างดีนะครับ ที่สำคัญคือโจทย์อยู่ที่ปืนนวดนะ ปืนนวด ตัวที่จะมาช่วยเราในการผ่อนคลายโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกแรง เพราะว่าคนนวดเหนื่อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนนวดเนี่ยไม่ไหวแน่นอน แล้วก็อีกอย่างถ้าเป็นคนถูกนวด บางอย่างมันนวดตัวเองมันไม่พอครับ บอกตรงๆคือถ้าเกิดเป็นออฟฟิศซินโดรมคนทำงานหน้าคอมอย่างผมเนี่ยทำไอทีอยู่บ้าน work from home ก็มีสินค้าตัวนี้แหละที่จะมาตอบโจทย์ได้นะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่คิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนสามารถที่จะมีความรู้สึกดีขึ้นจากการตึงเครียดจากความเครียดที่เกิดขึ้นสะสมกับการอยู่บ้านนั่งๆนอนๆทำงานเดินไปเดินมาอยู่ในพื้นที่แคบๆนะครับ สำหรับตัว บรีโอ นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์หนึ่งตัวก็คือตัวนี้ซึ่งเป็นปืนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีหัวมาด้วย เป็นหัวกลม ทรงกลม ทรง A แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะมีอีกทรงหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็นทรง D นะ ผมใช้งานชอบใช้สองทรงนี้ แล้วก็อีกทรงหนึ่งเป็นทรง D ตัวนี้นะครับ แล้วในกล่องก็จะมีถุงมาให้ด้วยเผื่อที่เราจะเดินทาง ผมยังไม่ใช้ถุงเพราะว่าผมยังใหม่อยู่นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ อะแดปเตอร์ก็อยู่ในกล่องแบบพกพาง่าย เล็กๆเองนะครับสำหรับอะแดปเตอร์ก็สายประมาณเมตรห้าสิบนะ เป็นอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้านเรา สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่แหละนะครับ สามารถใช้ที่ต่างประเทศได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ได้หมดนะครับ output สิบห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ อ่า เนี่ยครับ จริงๆก็หาซื้อได้ทั่วไปแหละนะครับ อะแดปเตอร์ สิบห้า โวลต์ แต่ปกติอะแดปเตอร์ใช้งานได้นานอยู่แล้วนะ ปืนนวด บรีโอ เป็นสินค้าใหม่นะครับ ออกแบบมาโดยผู้เชี่ยวชาญระดับโลก เพื่อผ่อนคลายสำหรับคนที่รู้สึกเมื่อยล้าทั้งจากการออกกำลังกายแล้วก็การทำงาน ออกแบบเป็นรูปทรงปืนทำให้จับได้ถนัดมือสร้างแรงปะทะทุกจุดของร่างกาย มาพร้อมกับมอเตอร์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ กำลังของมอเตอร์อยู่ที่ หกสิบ วัตต์ สามารถปรับการทำงานได้ สาม ระดับ สองพัน รอบ สองพันหกร้อย รอบ แล้วก็ สามพันสองร้อย รอบนะครับ ด้วยการออกแบบเป็นรูปทรงปืนทำให้สามารถสร้างแรงปะทะกับพื้นผิวได้ค่อนข้างเยอะ มีหัวนวดให้เลือกใช้งาน สาม แบบ เป็นหัวนวดทรงกลม หัวนวดทรง เอ แล้วก็หัวนวดทรง ดี ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละพื้นผิว สามารถประยุกต์ใช้งานกับ หก ส่วนของร่างกายตามรูป น้ำหนักของปืนนวดค่อนข้างเบานะครับ เพียง สี่ร้อยห้าสิบห้ากรัมเท่านั้นเอง ขนาดของแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ เจ็ด วันนะครับ ถ้าหากใช้งานทุกวันประมาณ สิบ นาทีต่อวันก็จะสามารถใช้งานได้ หกถึงแปด วันเลยนะครับ การเปลี่ยนหัวนวดก็แสนจะง่ายได้แค่ถอดออกและเสียบใหม่ให้แน่นตามรูปเท่านั้นเอง มาทดสอบการใช้งานจริงกันนะครับสำหรับตัวนี้ดูวัสดุนะครับ วัสดุจะเป็นลักษณะด้านๆจับถนัดมือนะครับนี่นะ ดูการออกแบบมียี่ห้ออยู่ตรงนี้ด้านหลังนะครับ หมุนได้นี่นะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ไฟเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ อีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ วัสดุจะเป็นผิวด้านนะครับ จับถนัดมือไม่ลื่นแน่นอน ด้านล่างจะมีพอร์ตชาร์จอยู่นะครับ เขียนชัดเจน ออกแบบมาได้รายละเอียดดีมากนะครับสำหรับการชาร์จ ใช้เวลาชาร์จประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เท่าที่ผมลองประเมินดูนะ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยสังเกตหรอก พอชาร์จเสร็จแล้วก็ใช้อีกยาวๆเลยครับ นี่การชาร์จก็แค่นี้นะครับ แล้วก็เสียบทิ้งไว้เลย ก็จะขึ้นไฟสีแดง ถ้าเกิดพอชาร์จเต็มจะขึ้นเป็นไฟสีเขียวนะครับ ก็ตอนชาร์จ ก็ชาร์จวางไว้ทิ้งไว้ทั้งคืนนี่แหละครับ ปกติก็ สาม ชั่วโมงเต็มนะ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ก็ถอดออกก่อน พร้อมใช้งาน เขาจะมีหัวมาให้ สาม หัวแบบนี้ แล้วเวลาใช้งานนะครับ ปกติสำหรับมือใหม่ก็จะเป็นหัวกลมนี่แหละครับ เป็นแบบซอฟต์ๆนะครับ หัวกลมใส่ง่ายๆนะครับ โดยเสียบเข้าไปเลยแบบนี้ ดันเข้าไปเลยนะครับ ดันตรงๆนะ ให้สุดนะครับ สุดก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เปิด นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็นวด เบาๆ กด ตามเส้นตามกล้ามเนื้อนะครับ นวดแรงปะทะ มอเตอร์แรงมาก มอเตอร์ถือว่าค่อนข้างพอใจมากนะครับ กับมอเตอร์กับแรงที่ได้ นี่แหละครับ จะรู้สึกสั่นไปทั้งมือเลยนะ นี่คือสั่นหมดแล้วนะครับ สามารถกดได้แรงๆ กดแน่นๆก็ได้ แต่จริงๆไม่ต้องกดแรงหรอกครับ เจ็บ <laughs> ก็พอดีพอดีนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าจับถนัดมือจริงๆ ถ้าเกิดเป็นคนถูกนวดนี่ก็ สบายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นคนนวดเนี่ยผมมองว่าถ้ากดนี่คงไม่ไหว แบบนี้สบายๆนะครับ กดเบาๆนะ ค่อยๆกระตุ้นไปก่อนนะครับ แบบนี้นะ อีกลักษณะหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ก็คือการนวดขานะครับ กดแรงๆเลยแบบนี้แรงกระแทกจะลงไปที่กล้ามเนื้อเต็มๆนะครับ นี่นะครับ ปวดตรงไหนก็นวดเลย ปกติจะปวดเส้นข้างหลัง แล้วก็มาที่ขา มาที่น่องนะครับ ตรงนี้นะ เส้นนี้นะ ก็กดแบบนี้นะครับ นี่กดได้เต็มแรงเลย ปกติก็จะใช้หัวกลมแบบนี้นะครับ กดตรงขา กดตรงน่องตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ หามุมที่ถนัดนะ กดแรงๆได้เต็มแรงเลยนะครับ พอดีพอดี เป็นการคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อนะครับ บริเวณหน้าขา แล้วก็บริเวณด้านใน ตรงเส้นนี้ นะครับ แล้วแต่ชอบเลย ผมรู้สึกว่าสามารถช่วยได้เยอะนะครับ ดูทีวีไปก็กดไปแบบนี้ก็ได้นะ ค่อนข้างจะสะดวกเลย ใครหยิบไปก็กดได้ทันทีนะครับ ถ้าเกิดเป็นหลังนะ เราก็ถอดออกตรงๆนะครับ ดึงแค่นั้นเอง ดึงอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเค จะเป็นลูกยางอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกยางดูดเข้าไปนะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นทรง A บ้างนี่นะครับ ทรง A จะเป็นจุดแหลม เหมาะสำหรับสะบัก เหมาะสำหรับกล้ามเนื้อหลังนะ ให้ดูด้วย จะมีรอยบากอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ ให้เอารอยตรงนี้สลักไว้ด้านล่างแบบนี้นะครับ เราก็ค่อยๆกดลงไป ดูว่าเขาจะเข้าหรือเปล่า นี่นะครับ ก็ค่อยๆกดนะ โอเค เรียบร้อย พอกดลงไปตรงๆให้แน่นๆแบบนี้นะครับ ตึงๆมือนะ แล้วเราก็เปิดใช้งานปกติง่ายๆ แค่นี้เอง สะดวกด้วย ใครก็หยิบไปใช้ได้ ตัวนี้จะรู้สึกว่าแหลม แหลมๆแบบนี้เนี่ย ผมชอบสะบัก นะครับ นี่นะครับ จิ้มเลยนะ ถ้านวดแบบเนี้ย ตรงแขนจะรู้สึกว่า จิ้มลงไปถึงกล้ามเนื้อจริงๆลึกๆเหมาะกับสะบักมากๆถ้าเกิดว่าใครที่ ต้องใช้ตัวนี้จิก นะครับแทนกันได้นะ ถ้าเกิดใครต้องใช้ตัวนี้ถึงขนาดต้องเป็นตัวนี้เนี่ยตัวนี้คุณจะรู้สึกว่าทดแทนกันได้ดีมาก สบายกว่าเยอะเลยกับแรงกระแทกที่มันเกิดจาก ปืนตัวนี้นะครับสามารถผ่อนคลายได้นะครับแต่ก็ระวังด้วยนะไม่ควรจะนวดเยอะเดี๋ยวช้ำเดี๋ยวปวดมากกว่าเดิมนวดเพื่อผ่อนคลายให้คลึงตึงๆแล้วก็ ค่อยๆนวดจากเบาไปหามากแล้วสำหรับคนที่นวดคนอื่นก็ไม่กังวลเท่าไหร่นะครับแต่ใครที่จะซื้อมานวดตัวเองนะคุณก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับก็คือเราใช้มือขวาจับ ปืนนวดแบบนี้แล้วก็ จิ้มไปที่ต้องการแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดู เราสามารถใช้แรงได้เต็มที่นะครับตัวนี้คือถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องสะบัก เรื่องไหล่นะครับ นี่นะครับจิ้มไปได้เลย สามารถใช้งานได้เต็มที่นะครับ เนี่ยผมพูดสั่นเลยนะครับ สามารถใช้แรงได้เต็มที่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องสะบักตรงนี้นะครับลองสังเกตดูชัดๆเราสามารถใช้เข็มแหลมจิ้มตรงนี้ลงไปแล้วกด ค่อยๆไล่ ค่อนข้างจะสะดวกมากแล้วเราแค่จับนิ่งๆนะครับไล่ ไปตามเส้นแบบนี้ แล้วก็บิด เอากล้ามเนื้อขึ้นมานะครับนี่นะ กดหา มันจะสะดวกขึ้นเยอะ ยิ่งเป็นคนนวดเนี่ยจะรู้สึกสบายขึ้นเยอะ อยากกดตรงไหนก็จิ้มลงไปเลยนะครับ ผมรู้สึกโอเคมาก และอีกอย่างหนึ่งคือเราจับถนัดมือ อยากได้แรงแค่ไหนตอนนี้ผมทิ่มไปไม่รู้สึกนะครับมีปัญหาออฟฟิศซินโดรมอย่างหนักนะครับแต่ก็ยังทนไหวนะ จนได้เครื่องนี้ก็พอทุเลาขึ้นนิดนึงนะครับคิดว่าใช้งานไปเรื่อยๆค่อยๆ นวดไปเรื่อยๆแล้วก็ ค่อยๆพยายามลดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ยืดเองด้วยนะเราต้องมีท่าการบริหารนะครับถ้ายิ่งปล่อยให้กล้ามเนื้อจม มันยิ่งจะหนักขึ้นต้องพยายามยืด นะครับให้กล้ามเนื้อฟูขึ้นมาให้สะบักขึ้นฟูขึ้นมานะครับอย่าให้สะบักจมนะ เราใช้เครื่องนวดแค่ผ่อนคลายนะครับสุดท้ายเราจะต้องไม่พึ่งเครื่องนวดเท่าไหร่เป็นแค่ผ่อนคลายเท่านั้นไม่ใช่ว่าเอะอะก็จะต้องเป็นเครื่องนวดนะแต่ผมมีเครื่องนี้ก็เพื่อผ่อนคลายในบางครั้งที่มันตึงจริงๆนะครับบางครั้งที่เราอยู่กับคอมพิวเตอร์เป็นเวลาเก้าหรือสิบชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับจิ้ม ส่วนใหญ่จะเป็นตรงนี้รูปตัวทีจากเส้นนี้ขึ้นมานะครับนี่นะ ตรงนี้ ผมไม่รู้สึกเจ็บเลยนะเนี่ย มันหนักมากๆนะครับ ก็ได้เครื่องนี้มาช่วยทุเลานะ จากแต่ก่อน ผมก็ใช้ไม้แบบนี้แหละนะครับ ในการกดนะ มันก็สามารถที่จะกดได้บางครั้ง แต่ว่ามันก็ต้องอาศัยเวลา เพราะว่าตัวไม้เองมันก็เลื่อนลำบากนะครับ ก็ได้แค่แตะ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 แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น ตัวนี้ มันไม่ถึง มันก็ได้แค่บางจุดแบบนี้นะครับ จุดนี้จุดนี้ ก็กดไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ก็พอทุเลานะครับ แต่ถ้าพอเป็นเครื่องแบบนี้เนี่ย มันดูสะใจกว่านี่นะครับ เราก็นวดแบบนี้เลย มันใช้เวลาน้อยกว่าเยอะนะครับ สำหรับหัวถัดไปเป็นหัวทรงดีนะครับ เราก็ถอดออกได้เลยแบบนี้ดึงนะครับ เราก็เสียบลงไปให้สลักอยู่ด้านล่างเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ เสียบเข้าไป พอเสียบเข้าไป จะเห็นว่าหัวยุบเข้าไปพอดีตรงขีดพอดี ถือว่าเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เปิดใช้งาน แบบนี้ตามสเปคเขาบอกว่าใช้กับหน้าท้องกับพื้นผิวแบบนี้นะครับ ในการเกลี่ยในการกระตุ้นผิวหนังนะครับ ใช้กับหน้าท้องในการนวดครีมหรือนวดหน้าท้อง นะครับ เป็นการกระตุ้น นะครับ เป็นการกระจายกล้ามเนื้อ เป็นการกระตุ้นสร้างกล้ามเนื้ออะไรประมาณนั้น ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้น้ำยานวดหรือครีมเบาๆในการนวดด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการพื้นผิวแบบนี้นะ นะครับ ที่เป็นลักษณะพื้นผิวยาวๆแล้วจะต้องเกลี่ยไปเรื่อยๆให้ครบนะครับ จริงก็เหมาะกับหน้าท้องเนื่องจากพื้นผิวสัมผัสค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนความเร็วถ้าเกิดว่าจะนวดครีมหรือพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วในการปรับใช้งานด้วยนะครับสำหรับเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ใช้ได้ค่อนข้างนาน เท่าที่ผมลองใช้ยังไม่เคยหมดนะครับ ตามสเปคก็ระบุว่าถ้าเกิดเราใช้งานทั่วไปประมาณ สิบ นาทีต่อวันนะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ประมาณ แปดถึงเก้า วัน ประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆก็ผมว่าใช้ไปเถอะครับ ถ้าชาร์จทุกวันนี้ไม่มีทางหมดจนเหนื่อย <laughs> ผมมองว่า น่าจะสบายๆกับเรื่องแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์อยู่ด้านในตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ หลังจากที่ทุกคนลองใช้งานมา สอง สัปดาห์นะครับ แม่บ้านบอกว่าชอบหัวกลม เนื่องจากว่าหัวกลมไม่ได้แหลมมากนักนะครับ ส่วนหัวนี้ไม่ได้ใช้ แล้วที่เขาชอบก็คือจะเป็นหัวทรง เอ ในการนวดสะบักนะครับ ค่อนข้างจิก แล้วก็เดิมที่ใช้ไม้ตัวนี้อยู่แหลมๆด้านนี้นะ เขาก็ชอบตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ในการนวดทั่วไป ในการนวดแผ่นหลัง ในการนวดเอว นวดขาประมาณนั้น สองหัวนี้ เน้นสองหัวนี้ ส่วนอาม่าชอบอันนี้นะครับ ค่อนข้างโอเคมากกับการกระตุ้นทั่วๆไป ไม่ได้ปวดหลัง ไม่ได้อะไรมากนะครับ ก็นวดผ่อนคลายทั่วไป นวดน่อง นวดขา นะครับ ก็ประมาณนี้นะ โดยรวมแล้วทุกคนชอบสินค้าตัวนี้นะครับ ออกแบบมาให้ทุกคนผ่อนคลายได้ในเวลาอันรวดเร็ว ก็ถ้าเกิดชาร์จแล้ววางไว้กลางบ้าน ใครจะหยิบใช้ก็สบายๆนะครับ นวดแป๊บเดียวปกติก็คนละ ห้า นาที สิบ นาทีก็พอแล้วครับ ไม่จำเป็นต้องนวดเยอะ ถ้านวดเยอะยิ่งจะปวดนะครับ ก็เอาไว้พกไปไหนมาไหนด้วย ถ้าเกิดจะพกไปก็ง่ายๆนะครับ เขาออกแบบมาให้พกอยู่แล้ว สบายๆ มีถุงมาให้นะครับ สำหรับถุงก็เป็นถุงผ้านะครับ สวยๆ รักโลก มีลายมาให้ยี่ห้อด้วยนะครับ ก็กวาดอย่างนี้เลยครับ ใส่ถุงนะครับ แล้วก็ใส่ถุงและอะแดปเตอร์ไปด้วยนะ จริงๆ ถ้าจะให้ดีก็แยกถุงกันเพื่อความสวยงามแล้วก็ไม่ให้มีการขูดกันภายในยิ่งอะแดปเตอร์ใส่ถุงเล็กอีกตัวหนึ่งก็สวยงามพอดีนี่นะครับ พอดีนะ ง่ายๆ พกใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนมาไหนด้วยนะครับ หลังจากจบโควิดแล้วก็เอาไปเที่ยวด้วยสบายๆ พกไปทำงานด้วยก็ได้นะครับ หยิบขึ้นมาระหว่างทำงานหยิบขึ้นมานวดก็ไม่น่าจะมีใครว่านะครับ ทุกคนเห็นยิ่งจะมายืมใช้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดูดีดูหรูหรามากกับยี่ห้อนี้นะครับ ไอทีประจำบ้านก็ขออนุญาตเอาสินค้าตัวนี้มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ที่ใช้งานมานะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะ ลองกดเข้าไปดูนะครับ เผื่อจะถูกใจลองอ่านสรรพคุณของสินค้าเขาก่อนนะครับ ออกแบบมาได้ดีมีสินค้าหลายตัวนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้แล้ว ถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบแล้วก็รีบมาตอบให้เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ